มาค่ะ มาดูสวนเงาะกันบ้างนะคะ อันนี้สามารถเก็บทานได้เลยนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ให้เราสามารถขึ้นต้นหรือจะสอยหรือจะอะไรได้เลยนะคะ ทานได้เลยนะคะ ไม่อั้นนะคะ เพราะเขาเก็บไปแล้วนะคะ ตรงนี้เขาก็ไม่เอาแล้วนะคะ เขาก็ให้คนมาเที่ยวนะคะ สามารถเก็บได้นะคะ เก็บทานได้เลยนะคะ ก็ ก็ยังเห็นอยู่นะคะ ก็ยังมีลูกอยู่นะคะ นี่นะคะ เราก็เก็บมาถ่ายรูปให้ดูนะคะเดินไต่เนินขึ้นมานะคะ
เหนื่อยมากเลยนะคะ เพราะว่ามันรกหน่อยนะคะ
สายลุยอย่างเรานะคะ ก็บ่ยั่นอยู่แล้วนะคะแต่งสีนี้นะคะ จะเห็นลูกเงาะชัดเจนนะคะ ลูกเงาะก็จะได้สีแดงสวยนะคะ
อุ๊ยเหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยวะ มันขึ้นเนิน
นี่นะคะ เงาะนะคะ เห็นไหมคะเงาะค่ะ นี่เขียวๆเลย แล้วก็ นี่นะคะ แดงเลยนะคะ พวกนี้นะคะ ลุยต่อนะคะเงาะค่ะ
ดูมันมาดิ
นี่
ลากมันวิ่งมาดิ
ทางเจ๊เปียเนี่ยเห็นไหมเด็กเขายัง
เกมันไม่เคย
โอ้ นี่นี่นี่ เฮ้ยเจอเงาะแล้ว เจอเงาะเจอเงาะ ไปเอาไป
มันจะได้ไม่หิวน้ำลูกไม่งอมากินได้
แขนถลอกเลยอ่ะ
อะไรลงรถ
ปีน
ฮะ โอ้
เจ๊ช่วยแม่ถือ
เลือดเหงื่อท่วมเลยวันนี้
เหงื่อ เหงื่อทุ่มจอ ไม่เหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยวะ มันขึ้นเลย
นี่นะคะเงาะนะคะ เห็นไหมคะเงาะค่ะ นี่เขียวๆเลย
ไปดูที่สวนมังคุดบ้างนะคะ
มาถึงต้นมังคุดแล้วนะคะ โอ้ว้าว amazing นี่นะคะหนึ่งลูก amazing เห็นไหมคะบ้านมังคุดนะคะ ข้างหลังเรานะคะ
ทำไมสวน
นี่นะคะ
สวนเงาะไม่เหมือนกัน
amazing นี่นะคะหนึ่งลูกนะคะ amazing
ใหญ่ไม่เท่ากัน
ไปเดินไปดูนะคะ
อันนี้มันขายดีกว่า
เชดามเชดาม
มีลูกมังคุดด้วย แต่ยังไม่สุก คุดยังไม่สุก
แต่ดามข้างหลังแล้วนะคะนี่นะคะ
โอเคค่ะเดินแค่นั้นพอแล้วนะคะ ร้อนนะคะ ก็เดินมานั่งรอรถนำเที่ยวนะคะ ที่จะมารับเรานะคะ นั่งรอตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมารับนะคะ ชมโฟโต้กันนะคะ รูปภาพนะคะ ที่เราแคป มาให้ดูกันนะคะ
แชร์กันจ้าเรื่องโน้นเรื่องนี้ มีโมเมนต์
ทุกเรื่องวันที่หนึ่ง
แชร์กันจ้าเรื่องนู้นเรื่องนี้ เรื่องดีๆมากมาย
คนไม่มีมันสะเทือนใจนะเว้ย แชร์กันจ้าเรื่องโน้นเรื่องนี้ ถูกรางวัลที่หนึ่ง แชร์กันจ้าเรื่องโน้นเรื่องนี้ มีโมเมนต์ถูกรางวัลที่หนึ่ง แชร์กันจ้าเรื่องนู้นเรื่องนี้ เรื่องดีๆมากมาย โอ้ยคนไม่มีมันสะเทือนใจนะว่าให้ แชร์กันจ้าเรื่องโน้นเรื่องนี้
มีโมเมนต์ถูกรางวัลที่หนึ่ง
มีโมเมนต์ถูกรางวัลที่หนึ่ง แชร์กันจ้าเรื่องนู้นเรื่องนี้ เรื่องดีๆมากมาย โอ้ยคนไม่มีมันสะเทือนใจนะว่าให้ แชร์กันจ้าเรื่องโน้นเรื่องนี้
อยากมีโมเมนต์
โมเมนต์ดีๆทุกสิ่งทุกอย่าง
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แชร์กันจ้าเรื่องโน้นเรื่องนี้ มีโมเมนต์ถูกรางวัลที่หนึ่ง แชร์กันจ้าเรื่องนู้นเรื่องนี้
อยากถูกรางวัลที่หนึ่ง
เรื่องดีๆมากมาย โอ้ยคนไม่มีมันสะเทือนใจนะว่าให้
งวดนี้กูจะเล่นอะไร งวดนี้กูจะเล่นอะไร จะไปที่วัดไหน จะไปที่ต้นโพ หรือที่แม่ตะเคียน หรือจะไปใต้น้ำหรือไปบนดิน หรือจะขุดหลุมเลขอะไรที่ว่าเจ๊งก็บอกกันมาดิเลขอะไรที่ว่าเจ๊งก็บอกกันมาดิ สามตัวสองตัวหรือว่าหกตัวเลขอะไรที่มันเจ๊งอยากจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไปไปไป อะฮิฮิฮิ ไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันเฮ้ยเราอยากไปทะเลอ่ะเฮ้ยเราอยากไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้เฮ้ยหรือเราจะไปภูเขาเออเราอยากไปดูดาวอ่ะเออเราอยากไปดูดาวเออแล้วเราจะไปกางเต็นท์เราอยากไปดูทะเลหมอกเราอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออก ไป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 เราจะไปไหนกันดีนะไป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 เราจะไปไหนกันดีเฮ้ยทำไมฝนมันตกอ่ะทำไมฝนตกไม่หยุด
อยู่ห้องเช่า กินข้าวกับปลากระป๋อง หรือจะเป็นไข่ต้มไข่เจียว
เหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยวะ มันขึ้นเนิน
นี่นะคะเงาะนะคะ เห็นไหมคะเงาะค่ะ
ขอบ
นี่เขียวๆเลย